การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อเศรษฐกิจสังคม การดำรงชีวิต รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม และเมื่อจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงรอบด้าน เราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยความระมัดระวัง ทั้งจากโรคอุบัติใหม่ในอนาคต ภัยพิบัติ และวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติอื่น ๆ ที่มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ปัจจัยส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง การเพิ่มขึ้นและการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเราจนเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาภาวะโลกร้อน การบุกรุก การตัดไม้ทำลายป่า และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอย่างสิ้นเปลือง รวมไปถึงปัญหาขยะและน้ำเสีย ทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลเกิดความผิดปกติ เกิดโรคและสูญพันธุ์ไป ประกอบกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังได้ก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะหน้ากากอนามัย ขยะติดเชื้อ ขยะพลาสติกจากการใช้ฟู้ดเดลิเวอรี่ที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราทุกคนได้ตระหนักนะครับถึงผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม การที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต มีมาตรการจำกัดการเดินทาง มาตรการปิดแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ผ่านมาธรรมชาติและระบบนิเวศได้รับการฟื้นตัว กิจกรรมต่างๆ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง มีการลดการทิ้งขยะและการปล่อยน้ำเสียตลอดแนวชายฝั่งลดลง ดังจะเห็นได้จากภาพข่าวที่มีสัตว์มากมายออกมาได้พบเห็นตามอุทยานแห่งชาติมากขึ้น วันนี้ปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจ โดยเฉพาะประเด็นปัญหามลพิษที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และคุณภาพชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ข้อมูลจากเวทีการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก หรือ คอป ยี่สิบหก นั้น ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการผันแปรของธรรมชาติ ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่าวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเร่งมือช่วยกันแก้ไข คือเริ่มต้นที่ตัวเราในวันนี้ อย่างเช่นเรื่องใกล้ตัวครับ ทั้งเรื่องการทิ้งขยะให้ถูกที่ การใช้น้ำและพลังงานอย่างประหยัด ร่วมกันฟื้นฟู เพิ่มผืนป่าให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น การรู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด ไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือย หันมาใช้บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ซ้ำได้ ลดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่สิ้นเปลือง รวมถึงการนำทรัพยากรที่เคยผ่านการใช้งานแล้ว กลับเข้าสู่ระบบรีไซเคิล หรือหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ ร่วมกันสร้างสังคมรีไซเคิล ด้วยระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ตามแนวคิด Next Normal ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด คืนธรรมชาติสู่สมดุล ขอบคุณครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เศรษฐกิจพอเพียง Sufficiency Economy Philosophy หรือ เอส อี พี คือ ปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรีทรงชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทยมาเป็นระยะเวลานานกว่า สี่สิบ ปี ในช่วงตั้งแต่ก่อนการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเพื่อมุ่งให้ประสบนิกรสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนมั่นคงและปลอดภัยภายใต้ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นตามกระแสโลกาภิวัตน์โดยพึ่งพาตัวเองและครอบครัวและขยายผลในขั้นต่อไปให้เกิดการรวมกลุ่มในวิชาชีพเดียวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจของกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันเกิดการแลกเปลี่ยนแนวคิดการลงทุนเพื่อเป็นการต่อยอดความรู้รวมไปจนถึงการแบ่งปันความช่วยเหลือกลับคืนสู่สังคม เศรษฐกิจพอเพียงมีสามองค์ประกอบได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ทั้งสามองค์ประกอบนี้เป็นกระบวนการความรู้และคุณธรรมที่ใส่เข้าไปในกระบวนการ ผลผลิตที่ได้คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมที่สมดุลมั่นคงและยั่งยืน การสร้างความสมดุลในการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการปรับหลักคิดของคนให้ถูกต้องและปรับกระบวนการพัฒนาให้ถูกทางเพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่ระบบเศรษฐกิจที่เน้นคุณค่า Value Based Ecosystem หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy โดยการปรับสมดุลระหว่างธรรมชาติมนุษย์และเทคโนโลยีให้สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส ข้อมูลจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจหมุนเวียนคือแนวคิดการนำทรัพยากรที่ถูกใช้แล้วกลับมาแปรรูปและนำกลับมาใช้ใหม่ เน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ลดการใช้ทรัพยากรใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาการใช้ทรัพยากรเกินความจำเป็น แนวคิดนี้ยังสามารถช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและลดการปลดปล่อยคาร์บอนสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และอีกมุมหนึ่งยังเป็นโอกาสสำหรับการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะจากการพัฒนาธุรกิจใหม่และปรับธุรกิจเดิมที่เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรจากการนำวัสดุเดิมกลับมาใช้ใหม่ ลดขยะหรือของเสียเหลือศูนย์หรือ Zero Waste หลักการของเศรษฐกิจหมุนเวียนยังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการใช้ชีวิตที่ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากร เน้นการนำกลับมาใช้ใหม่ และใช้อย่างมีความรับผิดชอบ ตามหลักการ สาม อาร์ Reduce ลดใช้พลาสติกแบบที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง และสินค้าฟุ่มเฟือย Reuse การนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์ซ้ำอย่างคุ้มค่า ลดการใช้ทรัพยากรใหม่ Recycle การนำขยะหรือสิ่งของกลับมาแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ง่ายๆ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เช่น การคัดแยกขยะให้ถูกต้อง เพื่อให้ขยะแต่ละชนิดสามารถนำไปจัดการอย่างถูกวิธี การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ไม่สร้างขยะใหม่ ให้ความสำคัญกับการนำขยะกลับสู่กระบวนการรีไซเคิลใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด ออกนอกบ้านให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การดำเนินชีวิตของทุกคนกำลังเปลี่ยนไปสู่วิถีใหม่ หลังจากการเกิดขึ้นของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และต่างเต็มใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการกับปัญหาต่างๆ ในด้านสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ด้วยไอเดียง่ายๆสำหรับทุกคนที่ต้องการออกนอกบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างสมดุล เตรียมไอเทมสู้โควิด สิบเก้า ให้พร้อม อย่าลืมพกถุงผ้าหรือบรรจุภัณฑ์ใช้ซ้ำที่บรรจุของได้ กระบอกน้ำ กล่องข้าว ปิ่นโต พกได้พกดี ไม่มีสร้างขยะ เลี่ยงพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ใช้เพียงไม่กี่นาที เป็นขยะร้อยปีไม่คุ้มค่ากัน ใช้รถสาธารณะ ลดการใช้พลังงานและพาหนะส่วนตัว เดินทางด้วยการปั่นจักรยาน ทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ หากต้องค้างคืน เลือกพักผ่อนในโรงแรม โฮสเทล เกสต์เฮาส์ หรือโฮมสเตย์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทิ้งหน้ากากอนามัย เอ ที เค ลงในถังขยะติดเชื้อ หรือแยกทิ้งในถุงขยะที่มีข้อความระบุว่าเป็นขยะติดเชื้ออย่างชัดเจน ไม่ทิ้งรวมกับขยะอื่นๆ คิดก่อนทิ้ง คัดแยกขยะให้ถูกต้อง หากเราช่วยกันปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ง่ายที่สุดคือ เริ่มต้นที่ตัวเรา จากเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด เช่น เรื่องการคัดแยกขยะ การใช้น้ำและพลังงานอย่างประหยัด การลดใช้บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง หันมาใช้บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ซ้ำได้ รวมถึงการนำทรัพยากรที่เคยผ่านการใช้งานแล้ว กลับเข้าสู่ระบบรีไซเคิล หรือหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ การใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็เท่ากับการดูแลสิ่งแวดล้อม ให้ยังคงความสมดุลต่อไป Next Normal ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด คืนธรรมชาติสู่สมดุล